เฮ้ย เงิน เฮ้ย เงินเยอะขนาดนี้อะ ถ้าเราเก็บไปอะเราต้องมีเงินไปเซ้งร้านแน่ๆเลยอะ ไม่ไม่ไม่เราทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาเงินไปคืนอะเราก็จะต้องเดินเล่ร่อนขายขนมตากแดดแบบนี้ต่อไปนะ โถ่เฮ้ยเอาไงดีวะ จะเป็นคนดี หรือจะเป็นคนเลวดีวะ โอ้ย ชาตินี้ เกิดมาจนยังไม่พอ แกยังจะทำชั่วอีกเหรอวะ โอ้ย เอาเงินไปคืนเขาสิ เออคุณคะเงินคุณตกอะค่ะโอ้ย
เฮ้ย ขนมใครวะ ลาปากเลยเว้ย
คุณหยุดก่อน คุณ คุณหยุดก่อน คุณโอ๊ยโอ๊ย คุณ คุณทำเงินหล่นนะ โอ๊ย โอ๊ย คุณรอก่อนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยคุณ โอ๊ย เอ้าคุณคะคุณโอ๊ย คุณ คุณเปิดประตูให้หน่อยค่ะคุณทำเงินหล่นไว้อะ โอ๊ย โอ๊ยยังไงดีวะ เก่ง
แกมากดกิ่งทำไมเนี่ยฮะแกต้องการอะไรมาขอทานไงมีธุระอะไรไม่มีให้หรอกเว้ยไปไหนก็ไปเลย
เออคุณคะฉันไม่ได้มาขอเงินค่ะแต่พอดีว่าฉันเก็บเงินได้ค่ะผู้ชายคนที่เดินเข้าบ้านไปเมื่อกี้เขาทำเงินหล่นไว้ฉันก็เลยเก็บมาคืนนะคะ
แหม ทำมาเป็นพูดดีว่าเก็บเงินได้ไหนเอามาให้ดูหน่อยดิ
นี่ไงคะ
เอ้ยเอามาให้ฉันตรงนี้เลยนะฉันจะไปให้เจ้านาย
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันฝากคุณ คืนเงินให้เขาหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวฉันขอเขียนข้อความให้เขาก่อน นี่ค่ะ
เอายืนรออะไรอ่ะไปไหนก็ไปเลยไป ฉันเก็บเงินที่คุณทำตกได้ทั้งหมดจำนวนสองแสนบาท ฝากไว้ที่ผู้ชายที่มีหนวด จากบิวคนขายขนมไทย <laughs> มีการบอกชื่ออีกเนี่ย สงสัยอยากได้เงินตอบแทน ไม่มีทางหรอกเว้ย <laughs> อยู่ๆก็ได้เงินใช้มาแบบฟรีๆเว้ย
ทำไรเบ
อ๋อไม่มีอะไรครับคุณตั้มพอดีพวกคนบ้ามันมาไล่กดกิ่งครับผมเลยไล่มันไปแล้ว
อ๋อ ถึงว่าฉันได้ยินเสียงคนกดกิ่ง
เออ คุณตั้มมองดูอะไรเหรอครับ
เออมีคนเอาของมาฝากให้ฉันบ้างไหม
เออไม่มีเลยครับวันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นใครมาหาคุณตั้มเลยครับ <laughs> ไม่มีเลย
หรอ งั้น ถ้ามีก็เรียกฉันด้วยแล้วกันนะ
ครับเจ้านายถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวกลับเข้าไปทำงานก่อนนะครับ
เธอเอาเงินมาคืนจริงๆด้วย
เฮ้ย ตะกร้าขนมหายไปไหนหมดเลยอะทำไงดีอะ โอ๊ย โอ๊ยไม่มี นี่ก็ไม่มีอะ เฮ้ย ไปไหนวะ โอ๊ย หายไปไหนอะ โอ๊ย ทำไมอะ ทำไมคนที่ทำดีต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะ แล้ววันนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกินอะ โอ้
เธอเป็นอะไรอ่ะมันนั่งร้องไห้ทำไม
ฉันก็ร้องไห้เพราะว่าเจ็บใจตัวเองนะสิ มัวแต่ช่วยคนอื่นนะ จนตัวเองโดนขโมยขนมไปแบบนี้อ่ะ
เอาแล้วไปทำยังไงให้โดนขโมยขนมได้ล่ะ
ฉันผิดเองอะ ที่ทิ้งมันเอาไว้ เพราะว่า มัวแต่รีบเอาเงินไปคืนเขาอะ
ฉันขอโทษนะ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องมานั่งร้องไห้แบบนี้
คุณนั่นเองอะ ฉันเอาเงินไปคืนคุณที่บ้านแล้วนะ คุณได้รับคืนแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ ขอบใจมากนะ
ทีหน้าทีหลังอะก็รอบคอบให้มากกว่านี้นะ เงินตั้งเยอะอะมันพอที่จะซื้อบ้านหลังเล็กๆได้เลยนะ
ใช่ ฉันนี่มันแย่จริงๆเลยนะ แต่เธอรู้ไหมว่า เธอเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ที่หาได้ยากมากในสังคมนี้เลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะให้เงินตอบแทนเธอแล้วกันนะ
เฮ้ย ไม่เอา ทำดีเนี่ยไม่หวังผลตอบแทน
แล้วถ้าฉันจ้างเธอทำงานล่ะ เธอจะตกลงไหม ถ้าเธอทำงานให้ฉันเนี่ย เธอก็จะได้เงินเป็นค่าตอบแทนไง
อืม ถ้า จ้างทำงานและเป็นงานสุจริตเนี่ย ฉันจะทำ
งั้นตกลงตามนี้ งานสุจริตแน่นอนครับ
โอ้ยเป็นแสนเลยเว้ย ลำพังแค่เงินเดือนฉันเนี่ยมันก็ไม่พอกินแล้วเว้ย มันต้องแบบนี้ดิวะ รวยรวยรวย เอ้ยใครมันมากดกิ่งวะ วู้ นี่อะไรเนี่ยฮะมาอีกแล้วเหรอมาทำอะไรอย่าบอกนะว่าเอาเงินรางวัลอะไปเลยไม่มีให้ไป
เอ่อฉันไม่ได้มาเอาเงินรางวัลค่ะแต่คือว่าเมื่อกี้ฉันให้เงินคุณไปไม่หมดอ่ะนี่ไงคะ
อือหือ ไอ้เลวนี่แกแอบอุบอิบเงินเหรอฮะอย่าหวังเลยฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่านะคะ คือฉันไม่ได้โกงนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะคือฉันลืมอะค่ะถ้าเกิดว่าฉันโกงเนี่ยฉันจะเอาเงินมาคืนคุณทำไมล่ะคะ
ฉันไม่ฟังอะไรเธอหรอกนี่ หมดธุระแล้วจะไปไหนก็ไปได้แล้วแล้วก็จำเอาไว้ด้วยว่าเจอเงินเนี่ยต้องเอามาให้ฉันไป
ได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าฉันจะเห็นแก่เธอสักครั้งโดยที่ไม่แจ้งความ แต่ถ้าเธอหมดธุระแล้วเนี่ยจะไปไหนก็ไปเลยไป บนโลกนี้ ยังมีไอ้พวกโง่นี้หลงเหลืออยู่อีกเหรอวะ ไม่น่าล่ะมันถึงได้จนน่ะ
เบ
เอ้ย อ๋อ คุณตั้ม
เมื่อกี้แกคุยกับใคร
อ๋อพอดีมันมีเด็กมาขอทานนะครับผมก็เลยให้มันไปนิดหน่อยครับถ้าไม่ให้นะไอ้พวกนี้มันไม่ไปครับแย่จริงเลยครับขอทานสมัยนี้
แน่ใจเหรอพี่
เอ้ยนี่แกมากับคุณตั้มได้ไงวะ
เพราะฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วไงไอ้เลว แกทำงานกับฉันมาตั้งหลายปีนะแต่ไม่เคยมีความซื่อสัตย์เลย ก่อนหน้านี้นาฬิกาฉันก็หายแต่ฉันจับมือใครดมไม่ได้ จริงๆแล้วฉันก็สงสัยแกนะ เพราะมีแต่แกคนเดียวเนี่ยที่เข้าออกเข้าทำงานฉัน จนวันนี้ฉันได้พิสูจน์แล้ว ว่าแกเนี่ยมันเลวจริงๆ
เอ้ยคุณคุณตั้มครับคือผมขอโทษนะครับคือผมไม่ตั้งใจอ่ะคืออย่างนี้ครับแม่ผมก็ป่วยลูกผมเนี่ยก็ต้องใช้เงินนะครับต้องไปโรงเรียนนะครับมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะแยะเลยครับ
นี่แกก็ยังไม่สำนึกนะ ยังจะโกหกอีก ทำผิดซ้ำซากแบบเนี้ย แกอย่าหวังเลยจะได้ทำงานที่นี่อีกต่อไป
โอ้ยคุณตั้มคุณตั้มยกโทษให้ผมเถอะนะครับคือผมเนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงในการส่งเงินให้ครอบครัวครับ
พอได้แล้วเบ ฉันไม่อยากฟังเรื่องโกหกบ้าบออีกแล้ว อ๋อ ฉันเรียกตำรวจมาแล้วด้วยนะ คนอย่างแกเนี่ยไปทำงานที่ไหนก็ไปขโมยเงินเขา เขาไปอยู่ในคุกนั่นแหละดีที่สุด
ไม่มีทางจะไม่ยอมติดคุกหรอกเว้ย
โจรช่วยหมอนี่แหละครับ ส่วนของกลางเนี่ยคือเงินของผมที่อยู่ในตัวมันค้นดูได้เลยครับ
เฮ้ย
นี่ครับเงินลองตรวจดูสิครับว่าครบไหม
ครบครับ ทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น ครับ พาตัวไปได้เลยครับ
ครับ
ไอ้ตั้มไอ้เร็วไอ้ไอ้ตั้มไอ้ฝากไว้ก่อนนะมึงเฮ้ยเฮ้ยไปกูเฮ้ย
นี่คือรางวัลในการทำงานจับโจร ฉันให้เธอ
เอ่อ ให้ฉันหมดนี่เลยเหรอคะ งั้น ฉันก็สามารถทำตามความฝันของฉันได้แล้วสิคะ
ใช่ เพราะนี่คือรางวัลของการทำความดี เธอสมควรได้รับมัน ว่าแต่ความฝันของเธอเนี่ย คืออะไรเหรอ
ฉัน อยากมีร้านขายขนมค่ะ
งั้นฉันขอเป็นหุ้นส่วนด้วยได้ไหม ฉันมีทำเลร้านดีๆด้วยนะ แต่เธอต้องสัญญามาก่อนว่า เธอจะทำแต่ขนมที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็อย่าไปโกงเงินของใคร แล้วก็ต้องคอยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าเราอีกต่อไปนะ นี่คือการตอบแทนที่ฉันอยากจะขอเธอ
ได้สิคะ ฉันสัญญาค่ะ
เดี๋ยวพอชู้ของน้าบิว เอามือมาจับที่เปิดประตูรถ มือก็จะเปิดลิปสติกสีแดง คราวนี้แหละ พ่อจะได้เชื่อหนูสักที ว่าน้าบิวอ่ะมีชู้ พ่อคะ วันนี้พ่อกลับบ้านมาเร็วๆนะคะ หนูมีเรื่องจะบอกพ่อค่ะ
นี่ลูกจะบอกพ่อว่านบิวเขามีชู้อีกแล้วใช่ไหมลูก คราวนี้ลูกจะฟ้องอะไรพ่ออีกล่ะ บอกพ่อมาตอนนี้เลยก็ได้ แต่พ่อบอกไว้ก่อนนะลูก ถ้าคราวนี้ลูกไม่มีหลักฐานน่ะ ลูกจะต้องโดนทำโทษนะ เข้าใจไหม
หนูรับรองเลยค่ะ ว่าหนูมีหลักฐานแน่นอน พ่อจะได้รู้ว่าหนูไม่เคยโกหกพ่อ
เฮ้ยชีต้าลูก เมื่อไหร่ลูกจะเปิดใจรับนบิวเขาสักทีอะ นี่พ่อกับนบิวเนี่ยก็แต่งงานกันมาอยู่กินกันมาหลายเดือนแล้วนะลูก
ก็พ่ออ่ะ ไม่ยอมเปิดใจเชื่อหนู หนูบอกพ่อไปหลายทีแล้วว่าดาบิวอ่ะมีชู้ ทำไมพ่อไม่เชื่อหนูบ้างล่ะคะ
เอาล่ะเอาล่ะลูก แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันที่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อต้องวางสายก่อนละ
พี่ ลูกพี่ก่อเรื่องอีกแล้วเหรอ
เออ เขาบอกว่าเมียฉันมีชู้
เออแต่ก็แปลก ชีต้าก็ไม่ใช่เด็กเกเรนี่นะ ทำไม พี่ไม่ลองเชื่อลูกพี่ดูบ้างอะ
เออไอ้ป๋อ นี่แกจะมารู้อะไรวะ ไปทำงานไปนู่นนู่นจะได้รีบกลับบ้านไป
ผมว่าลูกพี่นี่ก็ดื้อเหมือนพี่นั่นแหละ พี่ไม่เชื่อลูกลูกพี่ก็คงไม่ยอมแพ้หรอก
เออ ถ้าจริงอ่ะ
พี่ ระวังไว้เถอะนะพี่ไม่เชื่อลูกแบบเนี้ยสักวันหนึ่งเหอะอาจจะเจอดีก็ได้
ไป
โอ๊ย
ทำงานไป ไปเลย เออ ไม่เข้าเรื่อง เสร็จยังอ่ะ
ยังเลยพี่
เออ ชิต้า พ่อกลับมาแล้วลูก เอามาคืนเร็วจังเลยครับ ใช้เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับ พอดีผมใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เลื่อยคุณตั้มเนี่ยใช้แล้วคล่องมือมากเลยนะครับ ผมก็เลยรีบเอามาคืนนะครับเผื่อคุณตั้มต้องการใช้งานอ่ะ
อะไรลูก
พ่อคะ พ่อระวังนะคะ
ระวังอะไรลูกนี่อาเบไงอาเบที่อยู่บ้านข้างๆเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปคืนไว้ที่เดิมนะครับคุณตั้มจะได้มือไม่เลอะ
งั้นเชิญเข้าบ้านก่อนครับ เชิญครับ พาลูก
คุณตั้มครับเลื่อยเนี่ยคมดีมากเลยนะครับตัดอะไรก็ขาดอ่ะ
เฮ้ยเออจริงด้วยผมมีของมาฝากคุณเบย์ด้วยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก ทำอย่างกับอาเป็น เอ๊ะหรือว่า อา <laughs> โอ้ยอาไม่ทำหรอกกลัวติดคุก นี่ มีอะไรหรือเปล่าลูก
หนูรู้หมดทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเลย
<laughs> ไหนรู้อะไรจ๊ะไหนพูดมาสิ
หนูเห็นคุณไปที่สวนสาธารณะ และหนูก็รู้ด้วยว่าคุณแอบไปหาใครที่นั่น นั่น นั่นนะบิว นาบิวกับชู นาบิวนอกใจคุณพ่อ เลยไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
นี่ลูก หนูไม่เห็นหน้าอาเนี่ยแล้วหนูมาใส่ร้ายอาได้ไง
ก็รอยเปื้อนสีแดงนั่นไงหลักฐาน
เนี่ยนะ
มันล้างไม่ออกใช่ไหมล่ะ เพราะมันเป็นลิปสติกแบบติดทน ล้างน้ำไม่ออกง่ายๆ ไงล่ะ หนูทามันไว้ที่เปิดประตูรถของน้าบิว ใครที่มาขึ้นรถ มือก็จะเปิดลิปสติกสีแดง แล้วคุณก็โดน
เก่งนี่ เข้าใจหาหลักฐานดีนะ แต่ว่าไอ้หลักฐานแค่เนี้ย มันทำให้พ่อหน้าโง่ของแกเนี่ย เชื่อไม่ได้หรอก แต่ในเมื่อแกรู้หลักฐานรู้ทุกอย่างแล้วเนี่ย คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆอะฮะ <laughs>
มาแล้วครับ พอดีผมกลับบ้านที่ต่างจังหวัดมานะครับ นี่เป็นของดีประจำจังหวัดเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย สุดยอดครับ ชอบมาก ๆ เลย <laughs> งั้น อาไปก่อนนะจ๊ะหนูชีต้า <laughs> บ๊ายบายนะลูก
พ่อคะ อาเบนี่แหละค่ะ ที่เป็นชู้ของน้าบิว
หนูรู้ได้ไงลูก
หนูเห็นน้าบิวจูบกับใครไม่รู้ หนูก็เลยเอาลิปสติกสีแดงทาไว้ที่เปิดประตูรถของน้าบิว แล้วอาเบ ก็มือเปิดลิปสติกสีเดียวกับที่หนูทาไว้ มันเป็นลิปสติกแบบติดทนค่ะ ลบไม่ออกง่ายๆ
ลูกอาเบเนี่ยเขาเป็นช่าง มือเขาจะเปื้อนสีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาลูก เพราะว่าหนูไม่คิดมากดีกว่านะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า วันนี้หนูอยากกินอะไรลูก พิซซ่าไหม หรือสปาเกตตี้ดี เอาอะไรดีคะ
คอยดูนะ วันนี้เราจะหาหลักฐานเพิ่มให้ได้ อุตส่าห์โดดเรียนทั้งที
ที่รักคะ
แล้วไอ้ตั้มอะ
วันนี้เขามีประชุมถึงเย็นเลยอะค่ะ
แล้ว <laughs> เราจะไปไหนกันดีนะ
อืม ที่รักคะ คิดออกแล้วค่ะ งั้น เราไปม่านรูดที่เดิมของเราดีกว่านะคะ
อ๋อ <laughs> ได้เลยจ้ะที่รัก
งั้นคุณขับนะคะ
ไม่เปิดดูเหรอพี่
มันจะมีใครวะ มีชีต้านั่นแหละ
ผมว่าพี่ก็เปิดดูหน่อยสิข้อความจากลูกพี่ทั้งคนเลยนะ
คลิปว่ะ
เปิดดิพี่ เฮ้ย นี่มันเมียพี่นี่ งั้นก็แสดงว่าที่ลูกพี่พูดก็เป็นเรื่องจริงอะสิ
ชีต้าบอกว่า เขากำลังจะไปม่านรูดกัน นี่ส่งพิกัดมาให้แล้วเนี่ย
โห ชีต้าหนูนี่เก่งจังเลยลูกเอ้ย
เฮ้ยป๋อ เดี๋ยวฉันลางานนะเว้ยฝากบอกเจ้านายให้ด้วยนะ
ได้พี่
ฉันว่าฉันเนี่ยจะยักยอกสมบัติของมันให้เยอะที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยชิ่งดีไหมคะ
อย่าดีกว่า
ทำไมล่ะคะ
ไอ้ยักยอกอ่ะมันก็ดีนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเลิกกับมันเลยอยู่เสพสุขแล้วก็สูบเงินมันไปเรื่อยๆไม่ดีกว่าเหรอ
จริงด้วยค่ะ
เออไอ้บ้านี่มันขับรถเข้ามาวะเฮ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยทำไมตั้มนี่คุณ
เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
นี่คุณมีชู้แบบที่ชีต้าบอกจริงสินะ
<laughs> เดี๋ยวค่ะตั้มใจเย็นก่อนนะคะฟังฉันอธิบายก่อน
อ๋อคือมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือพอดีก๊อกน้ำที่บ้านคุณบิวมันเสียครับผมเลยบอกให้คุณบิวไปซื้อแต่ว่าคุณบิวเขาเลือกไม่เป็นนะครับก็เลยให้นั่งรถมาด้วยครับ <laughs>
มาซื้อกอกน้ำ ที่หน้าม่านรูดเนี่ยนะ
ตั้มมันเป็นทางผ่านนะคะ
ทางผ่านนะ แล้วนี่อะไร
<laughs> คลิปตั้งไกลฟังก็ไม่ชัด
แต่คุณจูบกันนะ
มันเป็นมุมกล้องอะค่ะ
อ๋อใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอครับ
นี่แก แกอยู่บนรถฉันตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูอยู่บนรถตลอดเลย และหนูก็แอบถ่ายคลิปพวกน้าตอนคุยกันบนรถไว้ด้วย
ฉันว่าฉันเนี่ยจะยักยอกสมบัติของตั้มให้มากที่สุดก่อนแล้วเราก็ค่อยชิงดีไหมคะ
แล้วทีนี้คุณจะแก้ตัวว่ายังไง ผมจะฟ้องหย่าคุณ แล้วคุณก็อย่าหวังนะว่าจะได้เงินจากผมอะดีไม่ดีเนี่ยคุณเองนั่นแหละที่ต้องจ่ายผม ผมน่าจะเชื่อลุงแต่แรก ไม่น่าไปหลงคารมคุณเลย
พ่อคะ หนูบอกพ่อแล้วว่าน้าบิวอ่ะเขามีชู้
<laughs>